สวัสดีครับคุณผู้ฟัง เรื่องเล่าฟังเพลิน วันนี้เสนอเรื่อง ปริศนาสงครามในพุทธศาสนา ทำไมพระพุทธเจ้าไม่สั่งห้ามครับ คุณผู้ฟังครับ เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมศาสนาพุทธเนี่ยที่เรานึกถึงทีไร ก็จะเห็นภาพของความสงบสันติและความเมตตา แต่กลับไม่เคยเจอคำสอนที่พระพุทธเจ้าท่านตรัสแบบชัดๆเด็ดขาดไปเลยว่า ห้ามทำสงครามนะ มันก็ดูเหมือนจะขัดแย้งกันอยู่เล็กน้อยใช่ไหมครับ ไม่ใช่ว่าแค่หาคำตอบนะครับว่า ท่านห้ามหรือไม่ห้าม วันนี้จะเจาะลึกลงไปในหลักคำสอนเลยว่าทำไมพระองค์ถึงเลือกแนวทางที่แตกต่างออกไป ทำไมถึงไปเน้นเรื่องของกรรม เรื่องของเจตนา และที่สำคัญที่สุดก็คือทรงชี้ไปที่ต้นตอจริงๆของความขัดแย้ง ซึ่งก็คือกิเลสในใจเรานี่เองนะครับ ทั้งโลภะโทสะโมหะ ความโกรธความโลภความหลง พวกนี้แหละครับที่เป็นตัวจุดชนวนสงครามและความรุนแรงมาโดยตลอดครับ ย้อนกลับไปตั้งแต่ยุคพุทธกาล ไปดูสมัยนั้นครับสังคมอินเดียเป็นอย่างไรก่อน หนึ่ง อินเดียสมัยนั้นครับคือมีแคว้นเล็กแคว้นใหญ่เยอะมาก หรือที่เราเรียกว่ามหาชนบท และกระทบกระทั่งกันแย่งชิงทรัพยากรขยายอำนาจ การทำสงครามครับจึงเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นเป็นปกติเลยครับ ดังที่เราเห็นได้จากเรื่องราวในพุทธประวัติเช่น สงครามระหว่างแคว้นมคธกับแคว้นวัชชีแบบนี้ก็เป็นสงครามส่วนหนึ่งของความเป็นจริงในยุคนั้นนะครับ ท่าทีของพระพุทธเจ้าต่อเรื่องนี้ก็คือจุดที่น่าสนใจ คือพระองค์ไม่ได้ประกาศกฎเหล็กห้ามกษัตริย์รบกัน แต่ทรงเลือกใช้วิธีอื่นก็คือ หนึ่ง เป็นผู้ไกล่เกลี่ย คือเมื่อมีโอกาสครับทรงเข้าไปเป็นผู้ไกล่เกลี่ยและทรงชี้แนะแนวทางแก้ไขปัญหาด้วยปัญญาและสันติวิธีนะครับ ข้อสอง อย่างตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือความขัดแย้งเรื่องน้ำ ในแม่น้ำโรหินีนะครับระหว่างพระญาติสองฝ่ายคือศากยะกับโกริยะ ที่เกือบจะรบกันครับเพื่อแย่งน้ำเอามาทำนานี่แหละ พระพุทธเจ้าเสด็จไปห้ามทัพ โดยไม่ได้ใช้อิทธิฤทธิ์แต่ใช้ปัญญา ถามคำถามที่ทำให้ฉุกคิดขึ้นว่า ชีวิตกษัตริย์นั้นมีค่ากับน้ำที่มีค่าน้อยอันไหนสำคัญกว่ากันครับ การจะต้องมาฆ่ากันเพราะน้ำนี้มันสมควรหรือ คำถามเดียวนี้เองนะครับทำให้ทั้งสองได้สติแล้วก็เลือกที่จะไม่รบกันไป ตัวอย่างกรณีของพระเจ้าวิทูธภะนะครับ ตอนนั้นพระเจ้าวิทูธภะจะไปล้างแค้นชาวสักยะ พระองค์ก็เสด็จไปประทับนั่งขวางทางถึงสามครั้ง แม้ครั้งสุดท้ายท่านจะรู้ว่าเป็นวิบากกรรมเก่าของชาวสักยะที่เลี่ยงไม่ได้ แต่ก็ทรงแสดงให้เห็นถึงความพยายามยับยั้งความรุนแรงจนถึงที่สุดนะครับ ถ้าสรุปก็คือว่าพระองค์นั้นทรงเน้นในการแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยปัญญาและเมตตา ก็ไม่ได้ออกกฎห้ามตายตัวนะครับ ทรงยอมรับความจริงของโลก แต่พยายามยับยั้งความรุนแรงด้วยสันติวิธีทุกครั้งที่มีโอกาสครับ คราวนี้มาดูเจ้าตัวศัตรูตัวจริงนะครับ ไอ้ตัวนี้คือรากเหง้าของสงคราม ถ้ามองในแง่หลักคำสอนเฉยๆ ศาสนาพุทธจะชี้ไปที่ไหนว่าอะไรคือศัตรูตัวจริงที่ทำให้เกิดสงคราม อันที่หนึ่งครับ อกุศลมูลสาม หัวใจของคำสอนนี้ตรงมาข้างในเลยนะครับ เป็นต้นตอของความขัดแย้งทั้งหมดที่ไม่ได้อยู่ภายนอกเป็นหลัก แต่อยู่ที่ใจเราเองที่เรียกว่า อกุศลมูลสาม รากเหง้าของความชั่วความไม่ดี ได้แก่หนึ่ง โลภะคือความโลภที่ทำให้เกิดความอยากไม่มีสิ้นสุด อยากได้ดินแดน ทรัพย์สิน และอำนาจ สองคือโทสะ ความโกรธ ผลักดันให้เกิดการกระทำที่รุนแรง ทำร้าย ทำลาย และสามโมหะคือความหลง ทำให้เกิดทิฏฐิ ยึดมั่นในความคิดตัวเอง อุดมการณ์ตัวเองแบบไม่ลืมหูลืมตา คิดว่าฉันถูก เขาผิดหมด ไม่ยอมฟังใครครับ เจ้ากิเลสสามตัวนี้ทำงานเป็นทีม ก็เป็นเชื้อไฟที่ทำให้สงครามนั้นปะทุได้ง่ายๆเลยครับ หลักธรรมหนึ่ง ปฏิจจสมุปบาท หรือหลักเหตุปัจจัย หลักธรรมนี้ครับอธิบายเชื่อมโยงวงจรนี้ได้อย่างชัดเจน เพราะว่ามีเรื่องของตัณหาคือความอยาก จึงนำไปสู่การแสวงหา พอได้มาก็ยึดถือว่าเป็นของฉัน เกิดความตระหนี่หวง ไม่อยากแบ่งใคร พอมีคนอื่นมาอยากได้เหมือนกัน ก็เกิดการทะเลาะ ปกป้อง แย่งชิง จนถึงขั้นใช้กำลัง ใช้อาวุธรบกัน มันก็เป็นวงจรที่เริ่มจากใจของเรานี่แหละครับ สรุปก็คือพุทธศาสนานี่มองลึกไปถึงต้นตอจริงๆเลย คือเน้นจัดการที่เหตุก็คือกิเลสในใจ ไม่ใช่ไปแก้ที่ผลก็คือสงครามและความรุนแรงครับ มีหลักการที่เน้นเรื่องของการไม่ใช้ความรุนแรงโดย โดยตรงเลยไหม คำถาม ส่วนคำตอบก็คือมีครับ นั่นคือหลักอหิงสา คือการไม่เบียดเบียน ซึ่งไม่ใช่แค่ไม่ฆ่านะครับ แต่รวมถึงไม่ทำร้ายทั้งกาย วาจา และใจด้วย และแน่นอนว่าเราเห็นหลักนี้ในศีลข้อหนึ่งก็คือ ปาณาติปาตาเวรมณี ก็คือการเว้นจากการฆ่า นี่คือคำถามสำคัญครับ ทำไมศีลข้อหนึ่ง ถึงไม่ถูกใช้เป็นกฎหมายสงครามไปเลยล่ะสำหรับผู้ปกครอง อ่าต้องเข้าใจนะครับบริบทคำว่าศีลเนี่ยเป็นข้อปฏิบัติเพื่อการฝึกฝนส่วนบุคคล เป็นเรื่องของการพัฒนาคุณธรรมในใจ ไม่ใช่กฎหมายของรัฐโดยตรง พระพุทธเจ้าท่านก็ให้หลักธรรมสำหรับผู้ปกครองเช่น ทศพิธราชธรรม หรือจักรวรรดินะครับที่ต้องเน้นการปกครองโดยธรรมและความยุติธรรม แต่ท่านไม่ได้เข้าไปบัญญัติกฎหมายทางโลกโดยตรงครับ การตัดสินใจเรื่องสงครามก็ยังคงเป็นอำนาจของผู้ปกครองตามยุคสมัยไปนะครับ นอกจากนี้ยังมีคำถามหรือคำสอนนะครับที่เน้นเรื่องของความอดทนต่อความรุนแรงมากๆที่มาอุปมาทรงพลังก็คือ กากะจูปมะสูตร หรืออุปมาเรื่องเลื่อยนะครับ พระองค์ตรัสสอนว่า แม้จะมีโจรใจร้ายมาจับเรา เอาเลื่อยมาเลื่อยแขนขาของเราออกทีละส่วน ก็ห้ามมีจิตคิดร้ายต่อโจรพวกนั้นเป็นอันขาด ตรงกันข้าม เจ้าต้องพยายามรักษาจิตให้มีเมตตาแผ่ไปให้เขา แม้กระทั่งตอนที่เขากำลังทำร้ายเราอยู่ ท่านย้ำว่าถ้าใครคิดร้ายตอบแค่นั้นก็ถือว่าไม่ได้ทำตามคำสอนของท่านแล้ว เป็นการฝึกขันติก็คือความอดทนและเมตตาขั้นสูงสุด และเป็นหลักป้องกันที่สำคัญที่สุดก็คือการฝึกจิตครับ สำหรับเรื่องของพระสงฆ์กับสงครามก็มีการตีความที่เปลี่ยนไปในประวัติศาสตร์ด้วยนะครับ อย่างคำสอนเดิมและแนวปฏิบัติยุคแรกเนี่ยดูชัดเจนมาก เรื่องของการเลี่ยงความรุนแรง แต่ในประวัติศาสตร์ก็มีเหมือนกันที่บางยุค พระสงฆ์เข้าไปเกี่ยวข้องกับสงครามครับ แบบนี้มันเกิดอะไรขึ้น นะครับ สำหรับกลุ่มพระสงฆ์ที่ควรเป็นแบบอย่างสูงสุดน่ะมีข้อกำหนดที่เข้มงวดกว่าคนทั่วไป ในทางพระวินัยนะครับอย่างเช่น หนึ่ง ห้ามพระไปยืนดูเขาจัดทัพ อันนี้คืออุยุคตะเสนาสิกขาบท สอง ห้ามพระไปพักค้างคืนในกองทัพเกินกำหนด เสนาวาสสิกขาบทนะครับ สาม ห้ามพระไปดูเขารบกัน ซ้อมรบหรือตรวจพล อุโยธิกะสิกขาบท และแม้แต่การพูดคุยกันในหมู่พระเรื่องการรบ กองทัพ อาวุธ ก็ยังถูกจัดเป็นติรัจฉานคาถานะครับ เรื่องของเรื่องก็คือขวางทางนิพพานครับ ไม่นานมานี้เราก็เพิ่งเห็นนะครับ พระเขมรนะครับ <laughs> ตัวตั้งตัวตีเลย แถวหน้าของกองเลยนะครับ อ่ะ เจตนาชัดเจนครับ ข้อห้ามในพระวินัยเหล่านี้แสดงให้เห็นชัดเจนว่าเจตนาคืออยากให้พระสงฆ์เนี่ยอยู่ห่างจากเรื่องทางโลก โดยเฉพาะเรื่องของความรุนแรงครับ แต่ในประวัติศาสตร์หลังพุทธกาล เมื่อศาสนาแผ่ขยายไปตามที่ต่างๆ ผสมกับวัฒนธรรมการเมืองและสังคมท้องถิ่น พระสงฆ์ก็ต้องเผชิญกับภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออกล่ะครับ โดยเฉพาะเวลาที่บ้านเมืองหรือศาสนานั้นถูกรุกราน ตัวอย่างที่ศรีลังกานะครับ ในช่วงที่ถูกพวกทมิฬเข้ามายึดครอง คัมภีร์มหาวงศ์บันทึกว่า พระเจ้าทุตถคามณี กังวลเรื่องขวัญกำลังใจของทหารนะครับ จึงนิมนต์พระห้าร้อยรูปไปกับกองทัพ แล้วก็มีพระอรหันต์มาปลอบใจหลังจากชนะสงคราม โดยบอกทำนองว่าการฆ่าคนไม่มีศีลธรรมนั้นบาปน้อย เหมือนฆ่าคนแค่คนครึ่งคน เพราะว่าคนพวกนั้นขาดความเป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ การทำไปเพื่อปกป้องศาสนาจึงไม่บาปนัก อันที่สองครับ แนวคิดนี้ก็เลยกลายเป็นว่าถูกวิจารณ์อย่างมากในยุคหลังเช่น พระวันปาละหุน ปราชญ์ศรีลังกาชื่อดังว่ามันขัดกับหลักอหิงสาและเมตตากรุณา ก็คือฆ่าคนชั่วไม่บาป ฆ่าศัตรูไม่บาปอะไรแบบนี้ พื้นฐานของพุทธดั้งเดิมอย่างสิ้นเชิงนะครับ เพราะว่ามันดูเหมือนการเอาศาสนามาสร้างความชอบธรรมให้กับสงครามและการฆ่ากันครับ ในสายมหายานนั้นก็มีความหลากหลายทางคัมภีร์ เช่น มหาปรินิพพานสูตร อาจถูกตีความว่าเปิดช่องให้พระโพธิสัตว์เนี่ยใช้กำลังได้ในสถานการณ์จำเป็นจริงๆ เพื่อปกป้องพระธรรมหรือช่วยคนบริสุทธิ์ โดยมองเป็นอุปายโกศล หรือวิธีที่ยาบแยบคายนะครับ เพื่อประโยชน์ที่ใหญ่กว่า แต่ในขณะเดียวกันครับ พรหมชาลสูตรของมหายานเองก็กำหนดเรื่องของศีลโพธิสัตว์ไว้ชัดเจนว่า ห้ามไปยุ่งเกี่ยวกับสงครามโดยเด็ดขาดเหมือนกันครับ จุดสำคัญที่สุดนะครับ พุทธยุคแรกเนี่ยเริ่มไม่เจอทฤษฎีสงครามยุติธรรม แบบที่พัฒนาขึ้นในโลกตะวันตก เพราะว่าจุดเน้นของพระพุทธเจ้าก็คือการดับทุกข์สิ้นเชิงด้วยการไปจัดการที่รากของปัญหาก็คือกิเลสในใจ มากกว่าจะพยายามหาเหตุมาสร้างความชอบธรรมให้กับการใช้ความรุนแรงซึ่งเป็นแค่ผลที่ปลายเหตุครับ บทสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้นะครับ ถ้าจะสรุปแนวทางของพระพุทธเจ้าจริงๆเกี่ยวกับเรื่องของสงครามก็คือ หนึ่ง ครับ พระองค์มุ่งเปลี่ยนระบบการปฏิบัติ ข้างในใจคน ให้หันมาจัดการกับโลภโกรธหลงซึ่งเป็นเหมือนซอฟต์แวร์ที่ก่อปัญหามากกว่าจะพยายามออกกฎหมายภายนอกมาห้ามสงคราม ซึ่งในโลกที่กิเลสเยอะครับมันอาจจะบังคับใช้ไม่ได้ผลหรือไม่มีใครทำตามอยู่ดี สอง คือยอมรับความจริงครับ ท่านทรงยอมรับว่า โลกนี้ตราบใดที่ยังมีกิเลสกิเลสหนาแน่น ความขัดแย้งความรุนแรงก็ย่อมเกิดขึ้นได้เป็นธรรมดานะครับ สาม ทางออกยั่งยืนที่สุดก็คือ ไม่ใช่การไปรบข้างนอกแต่คือการรบกับกิเลสในใจเราเอง ผ่านการฝึกฝนตนเองก็คือมรรคมีองค์แปดเพื่อขัดเกลาและชำระจิตให้บริสุทธิ์ สร้างสันติข้างในให้ได้แล้วสันตินั้นจะค่อยๆแผ่ออกไปข้างนอกเท่าที่เราจะทำได้ครับ นี่ก็อาจจะเป็นข้อคิดสำคัญที่เราน่าจะนำกลับไปคิดต่อนะครับว่า ถ้าเรายอมรับตามแนวทางของพุทธว่ารากจริงๆของสงครามความขัดแย้งทั้งหลายเนี่ยมันฝังอยู่ในโลภโกรธหลงในใจเราทุกคน การตระหนักรู้แบบนี้มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามองหรือตอบสนองต่อความขัดแย้งต่างๆรอบตัวเราในปัจจุบันได้อย่างไรบ้างครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว ที่ทำงานสังคม หรือแม้แต่ ตอนนี้ที่กำลังหึ่มๆกันอยู่นะครับ ปัญหาชายแดนไทยกัมพูชาอย่างเงี้ย ปัญหาระดับโลกต่างๆลองเก็บคำถามนี้ไปขบคิดกันต่อดูนะครับ เรื่องเล่าฟังเพลิน ขอบคุณที่ติดตามรับฟังครับ ช่องนี้ผมเล่าเองโดยไม่ใช้เสียง เอ ไอ นะครับบางครั้งก็ ลิ้นพันกัน เล่าผิดเล่าถูกครับต้องขออภัยไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามเป็นกำลังใจในการสร้างงานต่อไปด้วยครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ